มิว นิษฐาสุดปลื้มวันเกิดครบรอบ สามสิบเอ็ด ปี สามีจัดเซอร์ไพรส์รู้เลยรักมากแค่ไหน ได้เรียนรู้สัมผัสการเป็นคุณแม่เต็มตัวแล้วสำหรับคุณแม่ป้ายแดงคนใหม่ มิว นิษฐา ที่ได้คลอดลูกสาวคนแรกน้องมาริน ไปเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งปัจจุบันสาวมิวนั้นก็ได้พาลูกสาวกลับบ้านดูแลกันเองที่บ้านต่อ โดยมีคุณสามีดีเด่นเซนธราพุทธคู่หาเปรมกิจอยู่ข้างกายตลอด และล่าสุดในวันนี้ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีของสาวมิว แต่สถานการณ์โควิด สิบเก้า แถมยังเป็นแม่ลูกอ่อน บรรดาเพื่อนๆจึงไม่สามารถมาหาได้เหมือนเคย จึงเซอร์ไพรส์เบิร์ดเดย์คุณแม่กันทางหน้าจอ โดยสาวมิวปลื้มอกปลื้มใจสุดๆ Last night surprise from สามี and friends ขอบคุณนะคะทุกคน ปีนี้มีลูกมาเป็นของขวัญวันเกิด สามสิบเอ็ด ขวบให้กับตัวเอง ซึ่งทางด้านสามีเซนก็ได้เขียนคำอวยพรถึงภรรยาและแม่ของลูกว่าสุขสันต์วันเกิดคุณภรรยาสุดที่รัก ขอบคุณนะครับที่ทำให้ชีวิตทุกๆวันมีเสียงหัวเราะมีความหมายขอให้มิวมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดอะไรก็สมหวัง น่ารักน่ารักอย่างนี้ตลอดไป ขอให้ลูกมารินเลี้ยงง่าย โตมาเป็นเด็กอารมณ์ดีมีความสุขเหมือนคุณแม่ ร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะ คุณแม่มิว และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ